สวัสดีครับวันนี้พบกับมาร์คในช่องบักเต่ยนะครับผมวันนี้เป็นวันว่างๆอีกวันหนึ่งนะครับผมก็เลยเข้าป่ามาจะมาหาดูว่าอะไรที่จะพอทำเป็นอาหารเย็นได้นะครับผมก็ เข้ามาก็อย่างที่เห็นครับ ก็ถ้าเป็นต้นไผ่ก็คือช่วงนี้ก็สูงหมดแล้วนะครับ ที่ภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าหน่อไม้มันบินหมดแล้วนะครับก็จะลองมาดูว่าพอจะมีหน่อไม้ไหมที่จะพอไปทำกับข้าวได้นะครับผมแล้วก็จะลองดูในป่าดูว่าจะมีอะไรที่พอจะกินได้นะครับผมก่อนอื่นก็มาตรงนี้ก่อนเลยครับ ก็กอนี้เห็นละว่ามีนิดหน่อยครับ มาร์กมาด้วยมีดเล่มเดียวนะครับ เป็นมีดเล็กนะฮะ ก็ตรงนี้ก็เจอสองหน่อนะ เป็นหน่อที่ไม่ใหญ่มากนะครับหน่อใหญ่ๆเขาน่าจะเอาไปกันหมดแล้วนะฮะเพราะว่ามันเป็นป่าชุมชนนะครับ นี่ครับ สวยๆเลยครับ แบบนี้ครับอร่อยมากนะครับแบบนี้คือหวานมากถ้าไปต้มนะครับผม เดี๋ยวเอาวางไว้ก่อน ก็มีตรงนี้อีกนิดนึงเห็นปลายอยู่ แบบนี้ต้องขุดลงไปนิดหน่อยฮะ หน่อนี้ถือว่าแกนนะครับก็ไม่เอานะครับ มันแข็งเกินไป เดี๋ยวลองไปหา ที่กออื่นดูครับเผื่อจะมีนะครับตอนนี้ก็ได้ละหนึ่งหน่อ เก็บครับ นี่ครับก็มาเจออีกสองหน่อครับ แต่ว่าเขาบินหมดแล้วครับ แต่บินในลักษณะนี้ยังยังยังกินได้อยู่ครับ ซึ่งไม่แก่เกินไปแต่เราก็จะอาจจะตัดไม่ต้องสูงมาก นะครับ ก็นะครับมีด นะครับ เป็นแบบนี้เลย นี่ครับเขาก็จะเป็นแบบนี้ ก็ทางคนโคนก็กินไม่ได้แล้วนะครับ แต่ก็เดี๋ยวไปตัดทิ้งเอานะครับ แล้วก็มีตรงนี้อีกหนึ่งหนอ หน่อนี้ครับถือว่ายังไม่ยาวมากนะฮะ ยังกินได้อยู่นะครับ ก็นี่ครับได้แล้วสี่หน่อ เก็บครับ จริงๆตรงนี้มันเป็นป่าชุมชนนะครับก็คือกอไผ่จะเยอะมากแต่ว่าด้วยความที่มันเป็นป่าชุมชนครับก็ทุกคนก็สามารถหาไปทำกินได้ครับ เรา อาจจะมาช้ากว่าคนอื่นนะครับหรือว่า ตรงนี้มันไม่ใช่แค่คนอย่างเดียวนะครับอาจจะเป็นพวกกระรอกกระแตเขาก็สามารถกินได้เหมือนกันนะครับผมแล้วก็มดง่ามนะครับ หลายคนจะเห็นว่ามดง่ามชอบกินหน่อไม้อ่อนนะครับผมพอเขามาดูดน้ำเลี้ยงจากต้นจากหน่อไม้เนี่ยนะครับ ก็ทำให้หน่อไม้เสียหายได้เหมือนกันครับผม โอเคเดี๋ยวลองไปดู กอต่อไปครับเผื่อจะมีเรื่อยๆนะครับผม ในป่าชุมชนแบบนี้ก็ค่อนข้างที่จะอันตรายนะครับผมแล้วก็ รกมากนะครับผม สิ่งที่สำคัญที่สุด ในการเข้าป่าควรจะมีมีดนะครับผมควรมีมีดนะครับเป็นเครื่องป้องกันตัวแล้วก็รองเท้านะครับผมรองเท้าเป็นรองเท้าบูทหรือรองเท้าผ้าใบก็ได้นะครับผม ตอนนี้ก็ กำลังหากอไผ่ไปเรื่อยๆครับ เนี่ยครับทุกคนด้วยความที่เขาเป็นป่าชุมชนนะครับ ผมก็ ชาวบ้านก็สามารถมาหาได้นะครับ ทั่วไปแต่ดูอย่าง ร่องรอยนะครับ ก็ตรงนี้ก็เป็นกาบของ หน่อไม้นะครับ ที่เขาหาไปนะครับ ผมแล้วก็ หน่อนี้น่าจะเพิ่งเกิดหลังจากที่ เขามาหากันนะครับ ซึ่งบิน สูงพอสมควรแล้วครับเนี่ย ก็สูงกว่าตัวมาร์กไปแล้วครับก็ แบบนี้มาร์กจะไม่ตัดไปนะครับ ผมต่อให้ตัดปลายไปยังไงก็กินไม่อร่อยครับเดี๋ยวก็ ตรงนี้มันอยู่ใกล้กับนาด้วยนะครับ จะใครจำได้บ้างว่าที่มาร์คเคยมาถ่ายคลิปเกี่ยวกับดักหนูแล้วก็ ดักปลาไหล ดัก ปลาช่อนอะไรประมาณนี้ครับ นาก็จะอยู่แค่ฟากตรงนี้เองครับ ก็ชาวบ้านเวลาเข้ามาเกี่ยวข้าว หรือว่าเขามาดูนาอะไรเงี้ยเขาก็สามารถเอากลับไปทำกับข้าวได้เหมือนกันนะครับ ผม โอเค วันนี้ก็ ค่อนข้างที่จะเย็นแล้ว แล้วก็ป่าข้างในเนี่ยรกพอสมควรนะครับ ผม ไม่ไม่พอสมควรหรอกรกมากเลยล่ะ เพราะว่าตรงนู้นมาร์คลองเข้าไปดูแล้วตรงที่มาร์คเคยหาเห็ดนะครับ ผม เคยหาเห็ดโคนแล้วตรงนู้นมันค่อนข้างที่จะรกแล้วก็มันจะมืดแล้ว เราก็ไม่อยากจะไปเสี่ยงนะครับ ผม โอเคสำหรับวันนี้ ก็ได้ สี่หน่อนะครับ ผมเป็น สามหน่อบินกับหนึ่งหน่อสวยนะครับ ผมก็แบบนี้ นะครับ อันเนี้ยสองหน่อ ครับ นี่ครับ สามหน่อที่บินแต่ว่ายังกินได้อยู่นะฮะ แล้วก็หน่อนี้ครับหน่อสวยมากครับผม ก็ คลิปนี้ คงจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับสำหรับการเข้าป่ามาหาหน่อไม้นะครับ ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้มาร์คด้วยละกันนะครับ ผมพยายามจะเข้าป่ามาหาคลิปทำเรื่อยๆนะครับ ผมตามที่หลายคนต้องการนะครับ ผมโอเค ก็คลิปนี้มีประมาณนี้นะครับ ผม สวัสดีครับ